นี่จ้าพี่น้องจ้าหลังจากที่สาวพิกุลไปเก็บเห็ดมาแล้วเนาะค่ะสาวพิกุลก็จะเอามาล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆจังซี่เนาะค่ะสาวพิกุลก็เติมพริกไทยเติมเกลือเติมน้ำมันแล้วก็น้ำตาลนิดนึงเนาะค่ะ แล้วหลังจากนี้สาวพิกุลก็จะเอาไปอบเนาะค่ะเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยเนาะค่ะนี่จ้าพี่น้องหลังจากที่อบเสร็จแล้วเนาะค่ะออกมาก็จะเป็นเหลืองๆแบบนี้เนาะค่ะสาวพิกุลก็จะเอาไปกินกับตำบักหุ่งเด้อจ้าจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลมีเมนูส้มตำแล้วก็อบเห็ดผึ้งหวานเนาะค่ะแล้วก็มีหมูกรอบแล้วก็ข้าวสวยฮ้อนๆเลยค่ะแล้วก็มีองุ่นตบท้ายแก้เผ็ดเนาะค่ะมาจ้ามาแซ่บๆนำกันเลยค่ะสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้สาวพิกุลก็มีเมนู ตำบักหุ่งเผ็ดๆพี่น้องหมูกรอบค่ะมึง อบเองเด้อจ้านี่ อันนี้ก็เห็ดที่สาวพิกุลหัวแต่ไปหามาเนาะค่ะเอามาอบฮ้อนๆเลยค่ะควันห้วยๆเลย แล้วก็มีขนมจีนมีข้าวสวยนิดหน่อยนะคะแล้วก็ผักข้างเคียง อันนี้ก็ผักนอกเนาะค่ะใบบัวบกสาวพิกุลปลูกเองเนาะค่ะก็ยังพอได้เก็บกิน เมืองพี่น้องจ้าอันนี้องุ่นแก้เผ็ดเนาะค่ะองุ่นอันนี้ก็หวานหวานเด้อจ้า แล้วก็ผักข้างเคียงอันนี้กับบักเขือพวงที่เหลือจากเมื่อวาน มาจ้าพี่น้อง มากินเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวสาวพิกุลจะซิมเห็ดก่อนเมืองอบหัวแต่แล้วเนาะค่ะควันยังออกอยู่เลย แซ่บ เอาจ้ะ ตำบักหุ่งสาวพิกุลตำใส่พริกแห้งเนาะค่ะมึง น่ากินไหมคะข้าวสวยร้อนๆหมูกรอบนะคะ มึงหมูกรอบพี่น้องกรอบๆแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะคะ กับ ได้ถาดบางไงนึงเนาะค่ะเนี่ย <laughs> สั่งถาดมาใหม่ ใหญ่สะใจเลยจ้ะ ไปโปะๆค่ะพี่น้องค่ะ หน้าหนาวเริ่มไหมยังกระตายหมดเนาะจ้ะ โอ้ยแซ่บ ขอบคัก พึ่ง อืม แซ่บคักพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย ตำบักฮุงใส่พริกแห้ง สามีเข้าเจ้าไปข้างนอกมาเนาะจ้ะ เลยซื้อบักฮุงมาให้หน่วยหนึ่ง เมื่อวานสามีคุณก็ไปร้านไทยจ้ะแต่ว่าบักฮุงเขาเจ้าขายแพงคักแพงแน่ก็เลยบ่ซื้อเนาะค่ะ มื้อนี้สามีของสามีคุณเราไปข้างนอกมาบักฮุงถือแล้วเลยซื้อมาฝากหน่วยหนึ่งจ้ะ ก็พอดีเลย ไปเก็บเห็ดแต่มามาอบกินเนาะค่ะ จับ สาวพิกุลไปเก็บเห็ด ก็ได้พ่อแกงพ่ออบเนาะค่ะพี่น้อง ก็บอกกลับไปแล้วจ้า มันหมดแล้วค่ะเห็ดเนาะค่ะน้ำแข็งมันลงมันเริ่มเน่าตายหมดแล้ว เราก็จะกลับไปเก็บผลอีกที่พุ่นแหละค่ะเดือนกันยาปีหน้าเนาะจ้ะ อีกเก้าเดือนพี่น้อง โดนครับ ใบบัวบกก็กรอบพี่น้อง ข้าวมื้อนี้เนาะจ้ะที่กินอยู่นี่เช้าสายบ่ายเย็นนี่รวมกันหมดเลยจ้ะ กินมื้อเดียวเสร็จเลย กรอบ ตำบักหุ่งก็แซ่บหมูก็กรอบเห็ดก็แซ่บโอ้ยพี่น้อง เข้ากันหมดซุอย่าง ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ก็หนาวหนาวพี่น้อง มือสิจับโทรศัพท์ก็บ่มีแฮงแข็งหมด <laughs> หนาวหลาย บักเขือต้มจ้ะพี่น้อง มีผักกระเฉดอ่อนๆเนาะจ้ะมากินกันนี่อู้เข้ากัน ว่าเราก็อยากกินผักกระเฉดอ่อนๆ หน่วยมันมาจ้ะ อืมหน่วยอ่อนมากินตำบักหุ่งสุดยอด โอ้ยแซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง ซึ่งขนมจีนก็ต้มเมื่อคืนแหละจ้ะ อยากเอามากินกับตำบักหุ่ง เสียงคนย่างผ่านนะจ๊ะพี่น้อง เสียงเด็กน้อยฮ้องอยู่หน้าบ้าน บ่ได้ไปเก็บเห็ดแล้วก็จะคิดฮอดป่าเห็ดอยู่เด้เนาะพี่น้อง <laughs> สับกุลมากมักไปเก็บเห็ด อยู่เมืองไทยนี่บ่บ่ไปบ่เคยไปเก็บเลยจ้ะ อยู่เมืองไทยมันย่างไกลเนาะค่ะกว่าจะฮอดป่าเห็ด แล้วก็ย่านหมีย่านช้างอยู่นี่มัน ปลอดภัยแล้วก็บ่ต้องย่างไกลนะจ๊ะ แซ่บหลายพี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งหิวข้าว แซ่บพี่น้อง มาจ้ะ สุผู้สุคนมากินกับสาวพิกุลเนาะเนี่ย แซ่บคักแซ่บแน่ แล้วหนาฮ้อนมานะพี่น้อง สาวพิกุลสิพาไปอันนั้น ไปเก็บบักสตรอเบอรี่ได้อจ้ะสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆสตรอเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่เนาะค่ะ รอหน้าฮ้อน อีกประมาณ โอ้โดนเติบอยู่เด้อจ้าพุ่นน่ะหน้าฮ้อนเดือนมิถุนากรกฎาคมเด้อจ้า อีกโดนเติบอยู่จ้า ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวเนาะค่ะหน้าหนาวก็ บ่มีหยังเฮ็ดหลายปานใดดอกพี่น้อง ไปเที่ยวใดก็บ่ม่วนมันหนาวเนาะจ้านอกจากจะไปในห้าง <laughs> ไปในห้างก็มีแต่ขายเสื้อผ้ารองเท้าอีหยังแบบนี้เนาะค่ะ แต่ว่าหน้าร้อนประเทศอังกฤษงามงามเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาหน้าร้อนเด้อค่ะ อากาศสุดยอด การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ตอนสาวพิกุลมาอังกฤษตอนแรกสาวพิกุลมาเดือนกุมภาพันธ์พี่น้องอู้ย หนาวคักหนาวแน่เนาะค่ะ อังกฤษหน้าหนาวนี่ก็หนาวคักพี่น้อง หนาแต่ว่าหน้าร้อนนี่ดีจ้ะอุ่น เอาแบบร้อน ถ้าร้อนสักประมาณสามสิบองศานี่ ร้อนสุดแล้วเนาะค่ะ ก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะนอกนั้นก็ประมาณยี่สิบห้า องศา ยี่สิบองศาก็อุ่นๆเนาะค่ะสำหรับคนไทยเขาแต่สำหรับฝรั่งเขาก็คงจะร้อนเนาะค่ะ เพราะว่าเขาชินกับอากาศหนาว หน้าร้อนอยู่นี่บ่โดนดอกพี่น้อง แป๊บเดียวหน้าหนาวนี่คือจังมันยาวนานบ่ฮู้จักเสร็จสิ้นจักที เป็นกำลังใจสุผู้สุคนอยู่อังกฤษเด้อจ้า ที่กำลังจะสอบใบขับขี่หรือว่าสอบ license ยู เค เนาะค่ะ สู้ๆเด้อพี่น้อง แต่สาวพิกุลบ่ได้ภาษาสาวพิกุลก็ผ่านมันมาได้แล้ว อ่านออกนิดหน่อยเขียนออกนิดหน่อย แต่ด้วยความพยายามเนาะค่ะเฮาก็เลยผ่านมาได้เนาะจ้า อิ่มมาจ้ะพี่น้อง องุ่นหวานหวาน องุ่นกับ บ่แพงปานใดเด้อพี่น้อง สองพวงใหญ่ๆจังสิ แปดสิบบาทจ้ะ องุ่นไร้เม็ดหวานด้วย หวานคือน้ำตาลแต่ก็บ่แม่นทุกหน้าเด้อจ้ะที่ว่าองุ่นจะหวานเนาะค่ะ มันเป็นบางช่วง ทั้งเสียซื้อมาเปรี้ยวคือบักนาวนี่พี่น้องเอ้ย แต่อันนี้หวานมาก อืม แซ่บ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  โอ้อิ่มค่ะพี่น้องมึง ตำบักหลายหนึ่งหมดเลยเนาะค่ะ จ้าพี่น้องจ้าสาวพิกุลอิ่มแล้วเด้อค่ะสาวพิกุลขอขอบบุญขอบคุณสุผู้สุคนที่สละเวลามารับชมคลิปของสาวพิกุลเนาะค่ะ จังไดคลิปนี้สาวพิกุลขอลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอย่าลืมติดตามเด้อจ้าว่าคลิปต่อไปสาวพิกุลจะเฮ็ดอีหยัง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย